永遠に続くストーリー破り捨てて自分自身を描いてゆこう。これはきっと終わりじゃなくて始まりへと向かうことだ。目指す未来はまだつかめないけど。
อ่ะนะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมกับมีอีกแล้วเนาะนะครับกับเกม Saomd นั่นเองนะครับ วันนี้ผมก็จะมานะครับอัปเดตข่าวสารนะครับ เกี่ยวกับอ่า patch ครบรอบ สี่ ปีนะครับของเกม Saomd นะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะไปอ่าพาไปดูเลยนะครับ ตอนนี้นะครับก็เข้าไปที่ patch ครบรอบ สี่ ปีนะครับ ก็ตอนนี้นะครับก็แน่นอนนะครับก็หนึ่งนะครับมีกาชาฟรีนะครับทั้งหมด สี่ร้อยนะครับสี่สิบโลนะครับก็คือเป็นกาชานี้นะครับแป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชมอ่านะครับท่านผู้ชมครับก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็แน่นอนนะครับมีกาชาฟรีมาให้เรานะครับก็คือ สี่ร้อยสี่สิบโลนะครับก็คือเป็นกาชานี้นะครับโอเคเนาะนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับกาชานะครับก็คือเป็นกาชาอันนี้นะครับสี่ร้อยสี่สิบโลนะครับซึ่งวันนะครับที่จะมานะครับก็คือเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับไปเปิดอ่าในอ่าอีกกลุ่มหนึ่งดูก่อนนะครับ ก็คือกลุ่มนี้ก็คือมันจะเป็นกลุ่มอัปเดตแค่ข่าวสารอย่างเดียวนะครับ ส่วนอาวันเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่ามาอ่านอีกทีนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตัดก่อนเนาะนะครับอ่านะครับท่านผู้ชมครับก็กาชาฟรีนะครับหนึ่งร้อย สี่ร้อยสี่สิบโลนะครับบวกอาวุธแล้วนะครับ ก็เริ่มนะครับวันแรกนะครับ ก็คือวันที่ยี่สิบแปดนะครับ ก็คืออ่าเมื่อวันเมื่อเมื่อวานนะครับ ตอนสี่ทุ่มนะครับ จนถึงอ่าวันที่สิบหกนะครับ ตอนยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับห้าสิบเก้านาทีนะครับ แล้วก็อีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือวันที่สามสิบนะครับ ตอนสี่ทุ่มนะครับอ่าจนถึงนะครับวันที่อ่าวันที่สิบแปดนะครับ ตอนเวลาสามทุ่มห้าสิบเก้านาทีนะครับของบ้านเรานะครับ วันที่สี่วันวันที่สามนะครับ ก็นะครับแล้วก็วันที่สองนะครับ ตอนสี่ทุ่มนะครับ จนถึงนะครับ วันที่ที่สิบสามนะครับ มาเวลาสามทุ่มห้าสิบเก้านาทีนะครับ วันที่สี่นะครับ ก็วันที่สิบสองนะครับเอาตอนเวลาสี่ทุ่มนะครับ จนถึงวันที่ยี่สิบแปดนะครับ ตอนเวลาสามทุ่มห้าสิบเก้านาทีนะครับ แล้วก็วันสุดท้ายนะครับ ก็คือวันที่ยี่สิบสองนะครับ จนถึงนะครับ จนถึงวันที่ยี่สิบแปดนะครับ โอเคเนาะ จนถึงวันที่ยี่สิบแปดนะครับ เดือนหน้านะครับสำหรับกาชาฟรีอันนี้นะครับอ่ะฮะถ้าถ้าท่านผู้ชมฟังไม่ทันนะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนไว้ด้านล่างใต้คลิปให้นะครับสำหรับกาชาฟรีนะครับ สี่ร้อย สี่สิบโลนะครับโอเคเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยดีกว่านะครับว่ามีอะไรอัปเดตเข้ามากันบ้างนะครับก็สี่ปีนะครับก็แน่นอนนะครับมีการแจกเพชรนะครับก็คือเป็นการเคลียร์แล้วนะครับสำหรับอ่าสำหรับการรีทวิตนะครับก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับที่อ่าที่ช่วยกันรีทวิตเนาะนะครับก็แน่นอนนะครับวันแรกนะครับคือถ้าคุณเข้ามาในเกมนะครับเออคุณจะได้รับแน่นอนนะครับสองร้อยเมตรนะครับไปฟรีๆทันทีเลยนะครับก็คือวันนี้นะครับจนถึงสี่ทุ่มนะครับก็อย่าลืมไปรับกันนะนะครับสี่ทุ่มของวันนี้นะครับอ่ะฮะ วันที่สองนะครับก็จะได้รับพวกอ่าหินอัปเกรดต่างๆนะครับแล้วก็ได้รับอ่าบัตรอ่ารี โบนะครับก็คือเป็นบัตรบอสนะครับ วันที่สามก็คือได้อ่า buff ทองนะครับคูณสี่นะครับแล้วก็ได้พวกอ่า buff ต่างๆนะครับแล้วก็ได้กุญแจอ่ากุญแจนะครับอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็วันที่สี่นะครับก็จะอ่าได้รับแน่นอนนะครับเป็นอ่าหินตีต่างๆนะครับวันที่ห้าก็เช่นกันนะครับแล้วก็ส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นส่วนของกาชานะครับอันนี้ก็เป็นกาชาใหม่นะครับพร้อมกับ skill ใหม่ด้วยนะครับที่เป็นอ่า skill ใหม่นะครับที่อ่าเดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับให้ฟังนะครับในคลิปนี้เลยนะครับอ่าเป็นการอธิบายคร่าวๆนะครับสำหรับมาสำหรับระบบใหม่นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะมีคลิปทำแยกอีกครั้งหนึ่งนะครับเกี่ยวกับระบบใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวผม อ่าขอข้ามอันนี้ไปก่อนก่อนแล้วกันเนาะนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับตู้นี้นะครับแล้วก็มีตู้ฟรีนะครับอันนี้ก็เป็นตู้อ่าการันตีสิบเอ็ดนะครับแล้วก็อ่าหกดาวนะครับอันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าคือมันจะฟรีไหมนะครับหรือว่าต้องเสียเพชรสองร้อยห้าสิบนะครับโอเคเนาะนะครับสำหรับตู้นี้นะครับอันนี้ก็เป็นตู้นะครับแน่นอนนะครับคือมันจะเป็นเสียเพชรแน่นอนนะครับสำหรับตู้นี้นะครับก็เสียเพชรทั้งหมดอ่าสองร้อยห้าสิบเม็ดนะครับในการการันตีนะครับหนึ่งครั้งนะครับก็ให้ท่านผู้ชมไปวัดดวงกันเอาเองนะครับก็แน่นอนนะครับตู้นี้ก็มีหลุดเลทแน่นอนครับโอเคเนาะนะครับก็ใครที่ใครที่เปิดก็คิดดีๆนะนะครับอ่ะนะครับก็ตู้นี้นะครับจนถึงวันที่ยี่สิบแปดนะครับเดือนหน้านะครับอ่าเริ่มเริ่มต้นไปที่ยี่สิบแปดสี่นะครับก็คือเมื่อวานนะครับก็คือสองร้อยห้าสิบเมตรนะครับอ่ะนะครับอันนี้ก็เป็นตู้ฟรีนะครับอันนี้ก็เป็นตู้ฟรีนะครับที่มาเมื่อวานนะครับตอนสี่ทุ่มนะครับก็ใครกดได้อะไรกันบ้างก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้นะครับคือผมกดได้ อาซึนะตัวนี้นะครับก็ก็ดีไปนะครับ นะครับส่วนระบบนะครับก็จะมีระบบใหม่มานะครับ ก็คือเป็นระบบ support นะครับ หรือเรียกว่าเป็นระบบ R S R Assassin Class นะครับ ก็คือเป็นระบบ support นะครับสำหรับอ่าสำหรับ ผู้เล่นใหม่นะครับที่อ่าที่ยัง parry ไม่เป็นนะครับ หรือว่ายังไงเนาะคือระบบเนี้ยคือมันสามารถช่วยช่วยเราได้มากนะครับ เกี่ยวกับระบบนี้นะครับ ก็คือเป็นระระบบใหม่ที่ทางเกมเขาเอาเข้ามาไงครับท่านผู้ชมครับอ่าเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับคร่าวๆก่อนนะครับ คือเดี๋ยวผมจะมีคลิปแยกให้อีกทีหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับระบบนี้นะครับอ่ะ <laughs> ตัดก่อนเนาะลืมลืม อ่านะครับก็ what is the Assassin Class คืออะไรนะครับ ก็คือเป็นระบบ support นะครับที่สามารถช่วยนะครับที่สามารถช่วยนะครับอ่าเหมือนกับช่วยในการ parry นะครับหรือว่าช่วยในการอ่าในการโจมตีก็ได้นะครับ ในการโจมตีปกตินะครับของตัวละครนั้นนะครับ แต่ว่าท่านผู้ชมต้องใช้เป็นนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังก่อนละกันนะครับ ที่ผมแปลมานะครับอ่าใหม่นะครับ ระบบ Assassin นะครับ การขอความช่วยเหลือคืออะไรนะครับ คือคุณสามารถใช้ระบบเนี้ยนะครับ ในการอ่าเรียกการสนับสนุนนะครับ ในระหว่างการต่อสู้ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอขึ้นอ่าคลิปให้ดูนะครับอ่ะคลิปมันก็จะประมาณนี้นะครับอ่าคุณสามารถขอช่วยเหลือก็ได้นะครับ ก็คือหนึ่งนะครับก็คือระบบเนี้ยนะครับ ก็คือมันจะเป็นระบบในการช่วยเหลือนะครับสำหรับอ่าผู้เล่นใหม่นะครับ ที่อ่าไม่สามารถ parry นะครับหรือว่า parry ไม่เป็นนะครับ ก็ระบบนี้นะครับคือหนึ่งนะครับ เราสามารถอัญเชิญอ่าคือเราสามารถเรียกตัวละครนะครับ มาได้ตลอดเวลานะครับสองนะครับอ่าอย่าอย่าถูกโจมตีก็พอนะครับอ่าคำถามก็คือถ้าถ้าตัวละครนั้นมันถูกโจมตีแล้วนะครับอ่าคือมันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะพี่ก็คือถ้าถ้าถูกโจมตีแล้วนะครับ คือตัวละคร support นั้นนะครับ คือมันจะหายไปเลยนะครับ จากอ่าจากเกมนี้นะครับ ก็คืออ่าระบบ support นี้นะครับ ก็คือมันสามารถใช้ได้แค่หนึ่งครั้งนะครับ ต่อหนึ่งเกมนะครับโอเคเนาะนะครับ ก็คือระบบ support อันนี้ครับ คือมันสามารถใช้นะครับ ให้ให้การสนับสนุนนะครับ ก็คือการฟื้นฟูนะครับอ่าทั้งเลือดนะครับ แล้วก็ เอ็ม พี ของเรานะครับอ่าดูจากคลิปนะครับ ก็คือ เอ็ม พี อ่าอ่าเลือดของโตะนะครับ มันจะอ่าครึ่งหลอดใช่ไหมครับ ก็เมื่อเรียกออกมานะครับอ่าดูอ่านะครับ ซึ่งมันจะรีให้นะครับ โอเคเนาะนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับระบบ support นี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมมีคลิปทำแยกอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคเนาะสำหรับระบบนี้นะครับ ก็อธิบายการคร่าวๆเนาะนะครับ ก็ก็เหมือนกับเรียกเรียก เอ ไอ ออกมานะครับ แค่นั้นแหละนะครับอ่ะ นะครับ ก็กดออกไปก่อนเลยนะครับ เรามาดูส่วนของตู้ใหม่กันเลยดีกว่านะครับ ตู้ใหม่นะครับอ่ะนะครับ ส่วนของตู้ใหม่นะครับอ่ะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะ <laughs> อ่านะครับ ตู้ใหม่นะครับ ก็เป็นตู้นะครับ แน่นอนนะครับ มี skill ใหม่ด้วยนะครับ ก็คือ skill Assassin อ่า Assassin Test นั่นเองนะครับ ก็เป็นตู้ step นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะมาบอก skill ให้ฟังด้วยนะครับ ก็คิริโตะนะครับ ก็เป็นอ่าตัวธาตุมืดนะครับ อ่ะธาตุมืดนะครับ ดาบคู่นะครับอาสนะเป็น rapier นะครับ ก็เป็น rapier นะครับอ่าธาตุแสงนะครับอาริสนะครับเป็นดาบเดี่ยวนะครับอ่าธาตุดินนะครับยูจิโอนะครับก็เป็นอ่าดาบ ดาบน้ำนะครับธาตุธาตุน้ำนั่นเองนะครับ skill นะครับของตัวในตู้นี้นะครับ ก็คอส skill นะครับก็คือเป็น เอ็ม พี Link นะครับก็อ่าคอสแดงนะครับ ก็จะเป็นพวกอ่าตัวละคร Underworld ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ skill อ่าแล้วก็มี skill ใหม่นะครับ ก็คือ skill Assassin skill นะครับ ก็คือ Attack นะครับ มันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ ก็ตู้นี้ก็จะประมาณนี้นะครับแต่ว่ามันน่าเปิดไหมนะครับ ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ว่ามันน่าเปิดไหม ก็คือมันน่าเปิดแน่นอนนะครับสำหรับตู้นี้ก็คือมันเป็นตู้ใหม่ skill ใหม่ท่านผู้ชมครับ แล้วก็มี auto parry ด้วยนะครับสำหรับตู้นี้นะครับก็ระบบนะครับก็จะมีแค่นี้นะครับสำหรับอ่าสำหรับอ่าการอัปเดตนะครับครบรอบสี่ปีนะครับของระบบใหม่นะครับของทางเกมนะครับที่ได้พัฒอ่าที่ได้อ่ารวมมานะครับในเกมนะครับณตอนนี้นะครับ ก็มีแค่นี้แหละนะครับ ก็คือเดี๋ยวตู้นี้นะครับ มันจะเข้ามาในวันที่สามสิบนะครับ จนถึงวันที่สามสิบนะครับ เดือนหน้านะครับ ก็ใครที่มีคำถามเกี่ยวกับอะไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาถามกันได้นะครับ ส่วนระบบใหม่นะครับ ผมขอย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ระบบใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ คือผมยังไม่รู้ว่าผมจะว่างวันไหนด้วยไงเออปัญหานะครับ ก็คือเดี๋ยววันจันทร์เนี้ยนะครับ ก็คือผมจะไปไอ้นี่ <laughs> ไปเรียนไงเออง่ายๆเลยนะครับ ก็อ่าก็ถ้ามีเวลาว่างนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้ลงให้นะครับ วันจันทร์นะนะครับ โอเคเนาะนะครับ หรือว่าวันอังคารนะครับสำหรับเรื่องของระบบใหม่นะครับ คือ ระบบใหม่อ่ะถ้าถ้าพูดง่ายๆก็คือมันเป็นระบบ support นะครับ ที่ช่วยคนเล่นได้อย่างดีนะครับ โอเคเนาะนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันนะครับ ก็สำหรับใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กด subscribe เนาะนะครับ เพื่อไม่ให้อ่าพลาดการอัปเดตข่าวสารนะครับ เกี่ยวกับเกมนี้นะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ see you again ครับผม